ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนจากตำนานข่าวในวันนั้น สมัยที่เขาอยู่นาโปลีผู้ชายคนนี้เคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงสถาเฮ้ยสถาปนาตัวเอง เป็นตำนานปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล และณเวลานี้เขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ครั้งแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม จารึกไว้เลยวันนี้นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กันกับการทำหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มอิสตันบูลบาซักเซเฮียไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้ สอง ประตูจากบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับ มาคัสแรนัลโด แล้วก็แน่นอนครับแดเนียลเจมส์ตอนแรกผมเขียนสกอร์ไว้เป็น สาสามหนึ่ง เออยิงได้อีกลูกหนึ่งครึ่งหลังนี่ยอมรับตามตรงว่าแทบไม่ได้ดูเลยครับ เพราะว่าลูกเกมนี่โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึก เรียกว่ามาขยี้นะครับ ประเด็นต่างๆ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ ถ้าเกิดคุณมีความสุขกับ สาม แต้มในวันนี้นะครับทำให้เราเนี่ยเรียกว่า เก็บ เก้า แต้มนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเข้ารอบไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่แพ้เขา ไอเกมที่แล้วอ่ะเออเจออิสตันบูลที่ไปเยือนเขาอ่ะถ้าเกิดสมมติไม่ทำตัวเองเนี่ยเราเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับ เราจะมี สิบสอง แต้ม ทำไงได้แพ้ถูกป่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป แต่ผมมองว่าโอกาสในการตกรอบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยากแหละครับ แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ห้ามประมาท เอาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยนะฮะ เอ้ย ไม่ได้ stream ในเฟซดีกว่า ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งการกดติดตามนะฮะ subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ในตำนานแบบเนี้ยในรูปแบบเนี้ย ผมทำบ่อยในแฟนเพจไหนใครตามไปดูผมพากย์บอลที่เพจบ่อยๆบ้างกด ห้า มาหน่อย เออเห็นว่าลินเดเลิฟ เตเลสวาบิซาก้า ฟันเดอร์เบกเฟสไม่น่าเชื่อนะครับว่าการจัดตัวแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในเรื่องจริง ถามว่า ไอการจัดตัวผู้เล่นแบบนี้มันมีข้อเสียอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการจัดตัวก่อนละกัน หลายคนเนี่ยอยากให้เห็นนะครับว่าโอเค เฮ้ยคาวนี่แรดฟอร์ดมาซิยาลงพร้อมกันได้ไหมลงพร้อมกันได้ครับ สามารถเล่นกันได้แต่ว่าความซวยมันจะตกอยู่ที่มาคัสแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นปีกประเภทที่ว่าเลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วก็ยิงถูกไหมครับ เขาถนัดขวานะฮะ การจับเขาไปเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยตำแหน่งเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของเจ้าหนูแรนัลโดเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ลูกเก่งนะครับ เลี้ยงเลี้ยงหลบหลบตัดเข้าในมาแล้วก็ยิงเนี่ยด้วยเท้าข้างถนัดมันหายไปครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ เห็นไหมมันก็ลำบากแรดฟอร์ด แล้วก็สถิติของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับในการเล่นฝั่งขวาเนี่ยดูที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ สกอร์ในวันนี้ครึ่งแรกเรานำสามศูนย์ก็จริง แต่คุณสังเกตดีๆนะครับว่าอิสตันบูลบาซักเซเฮียเนี่ย สวนเรามาแต่ละลูกครับ แม่งได้เสียวหมดเลย มันไม่มีตัวชะลอจังหวะเกมเลย หลายๆ ครั้งที่วาบิซาก้าเติมสูง ไม่มีตัวมา cover ในพื้นที่ของฟูลแบ็ก ฟานเดอร์เบกเนี่ยเขาเป็นตัวพาบอลขึ้นไปข้างหน้าก็จริงนะครับ แต่เขาไม่ใช่ตัวเบรกเกม ปัญหาแม่งจะหมดเลยเว้ย ปัญหาแม่งจะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเปลี่ยนกลางรับจากเฟสเป็นเอนโซโลกองเต้ เพราะว่าฟานเดอเบกเนี่ยโอเค เกมรุกมันไหลลื่นถูกป่ะอ่ะที่ทุกคนสงสัยกัน โอ้โห วันนี้แม่งแมนยูไนเต็ดแบบว่าเล่นเกมรุกกันไหลลื่นเลย มันจะไม่ไหลลื่นได้ไงครับ มีฟานเดอเบกนะฮะบรูโน่อาคาวนี่แรดฟอร์ดที่มีความเร็วนะครับผม อ่ะมาซิยาว คือเหมาะสำหรับทีมที่มาเล่นเกมรับใส่เรานะครับ อ่ะอิสตันบูลเขามาแพ็กเกมรับแน่นอยู่แล้ว จัดตัวแบบนี้ผมเข้าใจได้ครับว่าต้องการอะไร แต่มันก็เหมือนดาบสองคมครับ ทุกแผนทุกการจัดตัวเนี่ยแม่งมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียทั้งหมด ดีนะครับที่มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อเกมที่แล้วผมมีรูปด้วย นี่ไง ไอ้วันนั้นเนี่ย เราก็จัดตัวคล้ายๆแบบนี้ครับ ไม่มีตัวเบรกเกม และคือวันนั้นความผิดพลาดส่วนบุคคลไง ที่แม่งหูจู่ๆมึงก็ขึ้นไปกันหมดแล้วก็ทิ้งเดมบ้าบาอยู่คนเดียว สุดท้ายก็โดนกระชากเข้าไปยิง แต่วันนี้มันโชคดีตรงที่เราไม่ได้ประมาทนะครับ อันนี้ต้องชมสมาธิของเกมรับ เกมบุกเนี่ยไม่มีอะไรต้องแบบว่าพูดมากเลยครับ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า โอ้โห บอลของแมนยูไนเต็ดเนี่ยแม่ง สามสิบ นาทีแรกกูนึกว่าดูบาเยิร์นอยู่ เป็นบาเยิร์นผสมกับอ่าบาร์เซโลนานะครับ เป็นการเล่นแบบ aggressive นะครับ ก็ผมย้ำอีกครั้ง ฟานเดอเบก บรูโน่ คาวานี่ มาซิยา แรดฟอร์ด ห้า ตัวครับ ตัวรุกแม่งแบบมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราเจอสวนกลับแม่นๆนะครับ เราไม่มีตัวเบรกเกม เขาจะสามารถลำเลียงบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของเราได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ easy เลย มาแต่ละทีคือมึงเข้ากรอบอย่างเดียว แต่ว่าด้วยความที่เป็นอิสตันบูลไง แต่ข้อดีก็คือถ้าเราเจอเกมรับลึกๆ วางตัวผู้เล่นอ่าแผง back four แม่งยืนติดโกตัวเองแบบนั้นอ่ะใช้แบบนี้ได้ครับผม แต่ปัญหาแม่งคือเกมรับ ถ้าคุณจะใช้แผนแบบนี้นะ จะใช้ฟานเดอเบกลงคู่กับบรูโน่ ยังไงกลางรับแม่งต้องเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างในเกมรับจริงๆ แบบเอนโซกองเต้ ผมพูดเลย กองเต้อะเขาทำให้พอป็อกบาเล่นง่ายมากๆในทีมชาติฝรั่งเศส ป็อกบาไม่ต้องแบบมาห่วงเกมรับเลย กองเต้แม่งจัดการหมดทุกอย่าง เฮ้ยกลางรับสำสำคัญนะทุกคน จำอ่ากาลาติกอสชุดแรกได้ป่ะ ที่ขายมาเกเรเล่อะเป็นไงอะลองไปถามแฟนมาดริดดูดิ ไปขายมาเกเรเล่อะเป็นไง จุดเริ่มต้นแห่งความล่มสลายของกาลาติกอสเลยนะครับ การขายแบบว่าเสาหลักของบ้านมันไม่มันไม่มีตัวยึดบ้านอะป็อกบาเนี่ยผมมองว่า ถึงแม้ว่าโอเล่จะให้สัมภาษณ์ว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องปัญหาภายใน สื่อเนี่ยอาจที่จะเอาบทให้สัมภาษณ์บางประโยคของป็อกบาไปเผยแพร่ ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจที่จะไม่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้หมายความว่าโอเคอากาศที่ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยมันดีกว่าที่แมนยูไนเต็ด แต่อย่างน้อยนะครับมันก็ไม่ควรที่จะพูดถึงเลยสื่อเนี่ยจับตามองแม่งอยู่ ขนาดแค่มึงตัดผมแม่งยังเป็นข่าวเลยมึงควรมึงควรที่จะหลีกเลี่ยงประโยคที่จะให้นักข่าวเนี่ยเอาไปเล่นข่าวได้ แฟนบอลอย่างเรายังไม่พอใจเลยครับแน่นอนครับว่าโอเล่ควรเป็นผู้จัดการทีมก็ต้องไม่พอใจผมเชื่อเลยว่าหลักๆสาเหตุถ้าจะให้เดานะนอกจากเรื่องอาการบาดเจ็บถ้าเกิด แม่งไม่มีจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องนี้อาจจะ drop ป็อกบาไปเลยแล้วก็วันนี้การที่ไม่มีพอป็อกบานะครับทำให้เกมรุกของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้รวดเร็วเพราะว่าฟันเดอร์เบกเขาเป็นคนที่ครอบครองบอลแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เป็นคนที่ออกบอลง่ายเอาง่ายๆแหละ แต่มันก็มีข้อเสียบอกไปแล้วนะเพราะฟานเดอร์เบกไม่ใช่ตัวเบรกเกมแล้วก็เฟสเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างไม่เท่ากับกองเต้นะครับหรือแม้กระทั่งอ่าบูสเกต อะไรพวกนี้ จุดที่แตกต่างจากลูกชอคือลูก cross ของเตเลสเนี่ยมันหวังผล หวังผลได้มากกว่าลูกชอนี่ขออภัยคนที่มาฟังย้อนหลังด้วย การ cross บอลของเตเลสมันเป็นการ cross แบบอ่าลูก early cross อ่ะ ผมพูดชื่อถูกปะวะแม่งสับก็ไม่ค่อยแม่นด้วย cross แบบอ่าบอลมันโค้งอ่ะมันโค้งเข้าหัวของเป้าหมายอ่ะ ลูกนี้เออนี่ความเคี่ยวของบูโน่ถ้าเกิดใครไม่เชื่อผมนะไปลองหา full match ย้อนหลัง ระหว่างที่กำลังอ่าคุยกันเรื่อง ลูกเตะมุมอยู่อะ บูโน่คุยกับคาวนี่คุยว่าโอเคถ้าเกิดสมมติบอลแม่งผ่านกูมามึงรออยู่ตรงนี้นะ สรุปบอลแม่งถึงบูโน่จริงครับแล้วก็วิ่งมาซัดนะครับผมด้วยขวาครับไม่เชื่อผมลองไปดู reaction ของบูโน่กับคาวนี่ได้เลยก่อนที่เตเลสจะเปิดเข้ามาทั้งสองคนนี้คุยกันนะครับซึ่งผมไปฟังฟังเข้ามานะเขาบอกว่าบูโน่อะเตรียมกับคาวนี่ว่าถ้าเกิดเล่นบอลไม่ได้ให้ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาจะวิ่งมายิงเองแล้วก็บูโน่แฟนเดสวิ่งมายิงด้วยขวาครับจังหวะนี้ผมคิดถึงพอสโคจริง ใครคิดเหมือนกันกดสิบแปดมาครับพิมพ์สิบแปดมาไม่ได้มีดีแค่จุดโทษนะโว้ย มาได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ครับจากอเล็กเตเลสเราผมก็บอกไปแล้วว่าโอเคซึ่งลูกนี้ต้องชมคาวนี่ด้วย ผมเปรียบเทียบไปนะถ้าเป็นมาซิยาวเนี่ย อาจที่จะไม่ได้ขยับหาพื้นที่ได้ดีเท่ากับคาวนี่ในจังหวะนี้ในการเล่น play นี้ผู้รักษาประตูอาจที่จะไม่ได้กังวลนะครับการเล่นของมาซิยาวเท่ากับคาวนี่เพราะว่าคาวนี่เนี่ยเขามีทีเด็ดเรื่องลูกกาอากาศมากกว่าไง ก็นั่นแหละท่านผู้ชมสรุปคือลนครับ กูน็อกใช่ไหมโกอ่ะ ออกมาตัดบอลพลาดครับบอลหลุดมือเข้ามาทางบูโน่แปเข้าไป แมนยูเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำ สามศูนย์ ครับนาทีที่สามสิบสามโหผมเล่นไว้ในเลดคาเฟ่นะโคตรฮาเลย นะพี่อาร์มก็ถามว่าเฮ้ยอาร์มคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ผมเดาว่า เก้าหนึ่ง <laughs> แม่งปั่นจริง เป็นการวางบอลจากแนวหลัง ต้องชมมาคัสแรดฟอร์ดจริงนะครับออกตัวได้เร็วมากๆแล้วก็เรียกจุดโทษได้แต่จังหวะนี้เนี่ยก็ถามว่าไม่เป็นจุดโทษได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่ากระแทกไอ้จังหวะนั้นเนี่ยมันก็ดูก้ำกึ่งนะ ไม่เป็นจุดโทษได้เหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสิน แล้วก็บรูโน่ต้องชมจริงนะครับ คือใจหล่อมากอะ โอกาสที่ตัวเองจะสามารถทำแฮตทริกได้ กับเลือกที่จะให้มาคัสแรดนาลโดนะฮะลูกรัก ArmMear ซึ่งตอนนี้กำลังคั่วดาซันโวกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่ <laughs> ก็ต้องมาวัดกันหน่อยนะฮาแลนด์ อันนี้เราคือเราจริงจังกันอยู่นะเออ เฮ้ยคนดูสามพันสองอะคือคุณไม่นอนกันเหรอฮะคุณไม่นอนเหรอ หรือคุณจะมารอฟัง ArmMear เฮ้ยแม่งอวยแรนอัลโดอีกแล้ว วันนี้ผมมีสถิติเรื่องที่จะพูดของอ่าแรดฟอร์ดไหมทุกคนฟังกันด้วยไหนๆช่องเราก็เป็นช่องแรนอัลโดอยู่แล้ว นะฮะ เจสซี่ลินการ์ดไปไหน ArmMear เจสซี่ลินการ์ดถูกกักตัวอยู่บ้านครับ กักตัวกักใจนะไม่ใช่อะไรหรอก คือเขาไป อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีเชื้อไวรัสนั่นแหละ ในมุมของโค้ชนะครับในการเอาบรูโน่ที่ต้องพักออกเพราะว่า อาทิตย์นี้เจอซาแธมป์ตันถูกปะเอาแรดฟอร์ดออกซึ่งแรดฟอร์ดย้ำนะตรงนี้นะครับว่าแรดฟอร์ดยังไม่สมบูรณ์นะครับ แรดฟอร์ดยังมีอาการเจ็บอยู่นะครับ เอาจริงๆแล้วโปรแกรมแม่งถี่มากผมกลัวแรดฟอร์ดแม่งจะอาการกำเริบมากเลยอะเพราะว่า นักเตะที่มีความเร็วอะ speed ต้นจัดๆแม่งเวลาเจ็บทีแม่งแบบหายากอะ เอาวานบิซาก้าออกเข้าใจได้ครับเพราะว่า คือเขาก็เล่นตลอดอยู่แล้วฝั่งขวาเนี่ยแบ็คขวาแทบไม่มีตัวเปลี่ยนเลยครับลูกชอยังมีเตเลสถูกป่ะแต่ว่า squad depth ของเราเนี่ยฝั่งขวาวานบิซาก้าคือยืนหนึ่งครับ อ่ะเปลี่ยนสามคนนี้ออกนะครับเอาเจมส์กรีนวูดแล้วก็วิลเลียมลงมา วิลเลียมก็ตามนั้นครับเพราะว่าเขาเล่นฝั่งขวาได้ วันนี้น่าเสียดายนะไม่ได้เห็นฟาคุนโดใช่ไหมเออน่าเสียดายนะครับไม่ได้เห็นฟาคุนโด ผมว่าถ้าเกิดไม่โดนไอ้สามหนึ่งช่วงที่เจ็ดห้าประมาณนาทีที่แปดสิบห้าอะไรพวกนี้ผมว่าโอเล่อาจจะเปลี่ยนเอาฟาคุนโดลงมาเพิ่ม หรือไม่ถ้าเกิดสมมติครึ่งหลังแมนยูเล่นดียิง สี่ห้า ลูกอะไรพวกนี้อาจจะได้เห็นฟาคุนโด อ่ะตวนเซเบ้ลงมาแทนลินเดเลิฟก่อนหน้านี้อ่ะพักเลิฟเข้าใจได้ครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนกันลินเดเลิฟเนี่ยมีปัญหาเรื่องหลังครับถ้าเกิดใครตามทีมชาติอยู่นะครับคือเปลี่ยนตัวเนี่ยผมเข้าใจได้หมดเลยครับคือครึ่งหลังเนี่ยไม่มีคนพาบอลขึ้นไปแดนหน้าเลยครับ พอเราขาดบูโน่ไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเกมแม่งเหมือน stop เลยอะเออแต่แมนยูเหนื่อยจริงๆนะครึ่งหลังอะไม่มีตัว สร้างสรรค์เกมครับไม่มีตัวออกบอลก็คือมาซิยามาเล่นแทนตำแหน่งของบูโน่นึกภาพออกป่ะฟานเดเบกเล่นที่เดิมอ่ะ ขวาเป็นกรีนวูดซ้ายเป็น เป็นใครแดเนียลเจมส์ นั่นแหละมันทำให้ไม่มีตัวที่จะพาบอลขึ้นไปข้างหน้าครับไม่มีตัวจ่ายบอลลูก killer pass เรื่องความสม่ำเสมอเนี่ยแล้วก็นักตรงนักเตะเนี่ยเล่นตำแหน่งสลับกันมั่วซั่วไปหมดเลยสุดท้ายก็ตามที่เห็นครับเออแล้วก็ผมขอแถมเรื่องนี้หน่อยครับเมสันกรีนวูด เหมือนที่จะไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเรียก ความมั่นใจกลับมาหลายๆครั้งดูที่จะเล่นฝืนไปหน่อยครับคราวนี้นี่หลอกสวยมากครับมีลูกนึงอ่ะที่แบบปล่อยบอลลอดขาถูกป่ะ แล้วกรีนวูดได้บอลริมเส้นแทนที่แบบมึงจะเปิดกลับให้พี่ค้าวกูมึงเสือกที่จะล็อก เข้ามายิงเอง ถ้าเป็นกรีนวูดสภาพจิตใจปกติผมเชื่อเลยว่าน่าที่จะจ่ายแต่มาแก้ตัวได้นะครับโดยการจ่ายถ้าลูกนั้นมึงไม่จ่ายอีกกูด่าพ่อมึงแน่กรีนวูด ชิบหายมันต้องจ่ายเลยครับ ก็เลยจ่ายกับแดเนียลเจมส์นะครับแล้วก็ต้องชมคนออกบอลคือฟานเดอร์เบกด้วยจ่ายบอลจังหวะเดียวนะครับกรีนวูดก็หลุดไปแล้วก็ไหลมาให้แดเนียลเจมส์เนี่ยแปเข้าไปง่ายๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ดีกว่าอิสตันบูลจริงๆครับถ้าเกิดครึ่งหลังไม่เล่นเหนื่อยลงไปนะครับ แล้วก็ความสำคัญของบรูโน่แฟร์นันเดสเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นบรูโน่ยูไนเต็ดหรือเปล่าเนี่ย มันก็อาจที่จะไม่เกินจริงก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ทำหมดทุกอย่างจริงครับเป็นทั้งกองหลังเป็นทั้งแบ็คเป็นทั้งกลางรับเป็นทั้งกลางธรรมชาติเป็นทั้งกลางรุกเป็นทั้งปีกเป็นทั้งกองหน้าเป็นทั้งคนยิงเป็นทั้งคนยิงจุดโทษนะฮะเป็นทั้งคนเปิดบอลให้เพื่อนเป็นทั้งคนแอสซิสต์เป็นทั้งคนเปิดลูกเตะมุม บางทีก็เป็นกัปตันทีม เป็นคนให้เพื่อนยิงจุดโทษด้วย แม่งขาดอยู่ไม่กี่อย่างแล้วเหลือแค่เป็นโกเป็นโค้ชแล้วก็ <laughs> เป็นลม แล้วก็การ ไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าเกมรุกเราความอันตรายริมเส้นคือหายไปจริงๆแรดฟอร์ดปัญหาเหมือนเดิมครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนถ้าเกิดไม่อคติจนเกินไปมาคัสแรดฟอร์ดนี่แหละครับผมเป็นนักเตะที่มีสถานะใกล้เคียงที่สุดแล้ว ที่เราจะสามารถพัฒนา นักเตะคนนี้ไปถึงระดับของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่ยิง ยี่สิบสาม ลูกอ่ะ เออ ไอปีที่แพ้ผีกาก้า แล้วก็เอเดนอาซา ผมเชื่อเลยว่าถ้าแม่งปรับเรื่องการตัดสินใจเนี่ย จังหวะสุดท้ายตลอดครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยมีทุกอย่างนะ มีทุกอย่างจริงๆครับแรดฟอร์ดแม่งขาดอยู่ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องจังหวะสุดท้ายเนี่ย ก็หวังว่าจะแบบพัฒนานะครับ เอาฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเอาไปใช้ในพรีเมียร์ลีกบ้าง เดเคอาผมให้ หกจุดห้า ครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ผมให้ เจ็ด ครับ ลินเดเลิฟอยู่ สี่สิบหก นาทีผมให้ หก แล้วกัน อเล็กเตเลสให้ เจ็ด ครับ วาบิซาก้า อยู่ ห้าสิบเก้า นาทีผมให้ หกจุดห้า ครับ บรูโน่แฟร์นันเดสอยู่เพียงแค่ ห้าสิบเก้า นาทีครับ ผมให้ แปด ครับ และผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดอยู่เต็มเกม มีอะไรมากกว่านี้แน่นอนครับ แต่ว่าคุณให้เขาพักเถอะนะ เฟร็ดผมให้ เจ็ด นะครับ ดอนนี่ฟานเดเบกให้ หกจุดห้า ครับ คาวานี่ให้ เจ็ด ครับ มาซิยาอยู่ แปดสิบสอง นาทีผมให้ <laughs> ให้ หก ครับ มาคัสแรดฟอร์ดให้ เจ็ดจุดห้า ครับผม เนมันยามาติดไม่ให้คะแนนละกันครับ เวลาน้อยไปหน่อยนะ แดเนียลเจมให้ เจ็ด ครับ มีความมุ่งมั่นครับ แดเนียลเจมแล้วก็ทำได้ เป็นกำลังใจให้น้องมันนะครับ เล่นให้ได้เหมือนกับทีมชาติ ตวนเซเบ้ให้ หกจุดห้า ครับ วิลเลียมให้ หก ละกันครับ เมสันกรีนวูด แม่งมีจังหวะนรกอะให้ หกจุดห้า ละกันครับ คือมีจังหวะขัดใจแต่ว่าก็สามารถแอสซิสต์ให้เพื่อนยิง เออ ก็ถือว่ายังไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไป โอเคก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับการทำหลังเกมนะครับผมลืมพูดประเด็นอะไรไปหรือเปล่าวะอ๋อเรื่องของแรดฟอร์ด ผมแถมเรื่องของแรดฟอร์ดไปให้นะครับอันนี้บอกว่าแป๊บนึงมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอันนี้เป็นกราฟการเลี้ยงนะครับผม กินตัวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่ตกลงไปแล้วก็ยังไม่กลับขึ้นมาสักทีครับหลังจากที่บาดเจ็บหนักๆเลยที่แผ่นหลังผมเชื่อเลยว่าปีที่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ไม่เจ็บยาวยิงประตูเกินมาซิยาวแน่นอนครับดาวซัลโวปีที่แล้วคือมาซิยานะครับยี่สิบสามประตูแรดฟอร์ดยิงได้ยี่สิบสองลูก สถิติการเลี้ยงบอลนะครับผมกินตัวคู่แข่งของแรดฟอร์ดครับ เคยทำได้ หกเจ็ด ครั้งครับเข้าสู่ช่วงอาการบาดเจ็บกระดูกแผ่นหลังร้าวครับปรากฏว่าหลังจากที่หายกลับมานะครับ เขามีสถิติในการเลี้ยงนะครับผมเรียกตัวประกบนะฮะ แค่สี่ครั้งเท่านั้นต่อเกมครับ เกมเจอเวสต์บอมครึ่งหลังมาเนี่ยแรดฟอร์ดหมดครับคือแบบอ่าเกมครึ่งหลังเนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับคือหอบเลยครับแรดฟอร์ดแบบ อยู่เงี้ย <laughs> เออนั่นแหละ เจ็บหลังเสร็จปุ๊บมึงเจ็บไหล่อีกดูที่จะไม่ค่อยที่จะกล้านะครับผมดวลหนึ่งต่อหนึ่งมากนักครับอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ชินหรือว่ายังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ครับกลัวเจ็บเอาง่ายๆแหละแต่มันก็ต้องไปโทษทีมแพทย์ด้วยครับส่วนหนึ่งเพราะว่าทีมแพทย์เป็นคนประเมินว่าแรดฟอร์ดจะสามารถ ลงเล่นได้หรือเปล่าในแต่ละเกมถูกป่ะแรดฟอร์ดนี่ตลกจริงนะแรดฟอร์ดไปอยู่ฝั่งไหนครับเพื่อนแม่งก็เอียงไปทางฝั่งนั้นน่ะตลกดีมาควรสำรองอืมนะฮะวันนี้ก็ ดูที่จะประสานงานกับเพื่อนได้ดีขึ้นนะครับดูที่จะมีบทบาทมากขึ้นแต่ว่า ก็ยังขาดๆเกินๆอยู่ดีครับในเรื่องของความสม่ำเสมอนะ ก็หวังว่าน้องหมากเนี่ยจะเรียกฟอร์มกลับมาเร็วๆเพราะว่า ถ้าเกิดให้เลือกตัวรุกฝั่งซ้ายผมเชื่อเลยว่า อ่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยเลือกแรดฟอร์ดนะครับ มาเซียก็ต้องไปแย่งตำแหน่งกับคาวานี่นั่นแหละแต่คือเขาทั้งสองคนเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันมันอยู่ที่ว่า เจอทีมไหนแล้วแล้วคุณคุณควรที่จะใช้กองหน้าแบบไหนซึ่งวันนี้เราเห็นแล้วว่าคาวนี่คือมี Impact จริงๆครับมีความน่ากลัวอันนี้แม่งตลกมากเลยเว้ยทุกคน คือคาวานี่เนี่ยโดน nerf เยอะมากนะครับตอนที่มาอยู่แมนยูเนี่ย ด้วยความที่เขามีสถานะ เขาเป็นตำนานปารีสผมย้ำบ่อยมากเลยเพราะผมอยากให้คุณเนี่ยรู้คุณค่าของการมานะครับของข่าวนี่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเว้ยที่ตำนานข่าวแม่งจะลงเอยกับแมนยูถ้าเกิดหน้าเป้าเป็นมาซิยาวเตเลสจะกล้า cross เข้าไปบ่อยๆหรือเปล่าถูกป่ะอันนี้ต้องคิดนะ แต่ไม่ใช่ว่าผมรังเกียจมาซิยาวผมบอกแล้วผมชอบมาซิยาวนะแต่ว่า ไอ้ บางครั้งไอ้เรื่องภาษากงภาษากายอ่ะมัน มันก็สำคัญซึ่งช่องเราเป็นช่องที่ เน้นย้ำเรื่องภาษากายของนักเตะมากที่สุดช่องหนึ่งนะครับ คือผมแม่งก็ไม่ใช่อ่าคนที่เป็นกูรูฟุตบอลหรอกผมก็เป็นคนดูบอลเหมือนพวกคุณนี่แหละนะฮะไอเราก็พูดไปตามคนดูบอลน่ะบางครั้งมาซิยาวเรื่องภาษากายมันเห็นแล้วแบบแม่งขัดใจจริงๆนะเว้ยไออย่างเกมเนี่ยครึ่งหลังอ่ะคนที่ดูที่จะมี passion อยากที่จะชนะ ผมแม่งมองเห็นแต่คาวนี่คนเดียวอ่ะในเรื่องเกมรุกอ่ะคนที่ยังแบบวิ่งไล่บอลน่ะวิ่งลงมาช่วยเกมรับบ่อยๆวิ่งไล่บอลแดนหน้ากระหายอยากที่จะยิงเพิ่มแม่งมีแค่คาวานี่ต้องทำได้ทุกอย่างครับมาซิยาวอ่ะ ต้องเก่งมากกว่านี้ ทุกคนต้องพัฒนาปีที่แล้วยิงได้ยี่สิบสามประตูเป็นดาวซันโวของทีมก็จริงแต่คุณต้องยิงให้ได้มากกว่านั้นมันต้องมีความกระหายมันต้องมี mindset เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดกูอยากกูอยากที่จะเก่งอย่างบรูโน่เนี่ยตัวอย่างที่ชัดเจนครับอยากที่จะชนะแม้กระทั่งเล่นกับลูกอ่ะแบบมึง <laughs> มึงสุดโต่งมากเลยอ่ะบรูโน่เป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้มากนะครับ ดีครับแม่งต้องมีคนแบบเนี้ยในห้องแต่งตัวไม่ใช่แบบพอมึงโดนนำเสร็จปุ๊บใช่มึงอย่างเงี้ย โอ้ไม่ไหวแล้วแม่งกูไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไว้เกมหน้าแล้วกันวะ หรือพอเวลามึงเจอทีมเล็กมึง act art smart dog แล้วเฮ้ยสบายว่ะพวกกูแม่งคือแมนยูเว้ยพวกมึงอะไรอีตันบูชิวเผลอเลอไม่มีสมาธิไม่มีความสม่ำเสมอ act art smart dog supporter supporter ในเพจนะครับผมสมัครสามเดือนจะได้เสื้อเพจนะ แล้วก็หกเดือนตอนนี้กำลังจะทำเสื้อเป็นเสื้อวัยรุ่นดูบอลสกรีนข้างหลังว่าวัยรุ่นดูบอลนะครับใครอยากมาอยู่แก๊งเดียวกับผมนะครับอายุเท่าไหร่เข้ามาได้เลยไปเป็น supporter เพจเดือนละเก้าสิบแปดบาท ไอ้ปุ่มเขียวๆอ่ะใกล้ๆปุ่มส่งดาวอ่ะนะครับสามเดือนได้เสื้อแล้วก็หกเดือนได้เสื้อแล้วก็ปีใหม่มีจับของแจก supporter นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อ่าสมัคร supporter ของช่องไว้นะครับแต่ไปสมัครในเพจเพราะว่าใน YouTube ผมไม่ได้เปิด member ส่วน live score วันอาทิตย์นี้เหมือนไม่ได้เข้ากับพี่เบลนะครับต้องรอดูว่าจะเข้ากับใครจะเป็นพี่พิชชี่พี่เจดอะไรเงี้ยรอติดตามขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับผมส่วนใครที่แบบน้องๆคนไหนที่เปิดเทอมเปิดเทอมแล้วก็ตามมาดูกูด้วย <laughs> อย่าทิ้งพี่ๆไปนะจ๊ะน้องๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันนะครับคำพูดคำจาไหนไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อิสตันบูลบาซักเซเฮีย <laughs> แตกหนึ่ง